จะต้องมาเที่ยวทะเลนะคะ, ne, ะ,คะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ,น,ะ,คะ,น,คะนี่ค่ะคอนิเจคอนเดนนะคะก็ต้องชว์มกันทวันเ่ะนีค่ะสามารถระลายน้ำได้ดีนะคะทั้งน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิท้องนะคะ่คว่าแป๊บเียวละลาย นะคะที่สำคัญเนี่ยไม่มีน้ำตาลน,นะคะรสชาตเหมือนน้ำผลไม้เลยค่ะสามารถนะคะหาถึงได้ที่ตัวแทนตรงไหนทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยนอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีเกาหลีแล้วก็ส่วนยุโรปแล้นะคะ,ะอย่าลืมค,ค่ะค์เจเ้นค่ะ